เฮ้ยวันนี้พามาเที่ยวห้างดีใจ <laughs> ไม่ต้องทำงาน
ใช่เหรอ ไม่ใช่ห้าง
<laughs> อ้าว
วันนี้พามาที่เป็น Mixed Use
อะไร Mix use
Office Building วันนี้เนี่ยพามาดูออฟฟิศเก๋ๆ
Beartai Pod
Beartai Pod จะเป็นส่วนด้านหน้าที่คุณเห็นนี้เป็น headquarter ของเขาเลยนะเนี่ยอยู่ที่
โอ้อย่างนี้แสดงว่าข้างหลังเป็นออฟฟิศ
ใช่ อันเนี้ยจะอยู่ที่ตึก True Digital Park Town Hall ก็จัดที่นี่ ทำจัดรายการอย่างเงี้ยเขาก็จัดที่นี่ เป็นแบบ light box ก้อนใหญ่ใช่ไหม ทั้งหน้าออฟฟิศอย่างเงี้ย เปลี่ยนสีไปได้ตลอดเวลา ตาม CI ของแต่ละรายการของเขาด้วยอ่ะ
อ๋อ
วันนี้เรามีแขกพิเศษคือดีไซเนอร์ผู้ดูแลโปรเจกต์ออฟฟิศแบไต๋นี้นะคะ
คุณ
เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหลินจือสวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่เลยน้องหลินจื้อของเรานะคะ
ค่ะ
ถูกใจเหมือนตอนที่เราออกแบบไหม
ค่อนข้างตรงตามแบบที่เสนอทางลูกค้าไปค่ะ
ในตอนแรกเนี่ยด้านหน้ากับตรงโถงทางเข้าเนี่ยโจทย์ลูกค้าแบบ request มายังไงมั่งคะ
ทางแบไต๋เป็นบริษัท tech นะคะ เขาต้องการ Design ที่ค่อนข้างจะ timeless จะสามารถอยู่ได้ตลอดสีที่ใช้อะค่ะ ส่วนมากจะเป็นสีขาว เพื่อที่จะเหมือนเป็นสี plain สี base ให้ลิงก์ไปกับสี CI ของแต่ละรายการของเขาที่ทำอยู่
พี่จำได้ว่ามี requirement จากทางคุณหนุ่ยพงสูงนะคะ บอกว่าคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ก็มีความชอบอะไรที่มันเป็น industrial นิดๆ ก็เลยเหมือนแบบอยากได้อารมณ์แบบงานเหล็กเข้ามาบ้าง แต่ต้อง modern สีเข้ากับตัว CI ด้วยมันก็เลยออกมาเป็นผนังตกแต่งแค่จุดเด่นตรงจุดนี้นะคะ ทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวฝ้าแบบนี้แบบฝ้าเรืองแสง
ตัวฝ้าตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่า straight ceiling นะคะ จะเป็นฝ้าที่ไม่มีรอยต่อ แล้วก็สามารถ custom ตามพื้นที่ที่ต้องการได้ แสงที่มันจะเรืองออกมาจากตัวฝ้าค่ะ มันจะเป็นเส้น LED ที่ค่อนข้างละเอียดข้างในทำให้ฝ้าเรืองและนวลทั่วกันทั้งผืน ทำให้ถ้าเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะคล้ายๆไฟที่อยู่ในสตู
แต่เหมือนพวกแบบร้านแบบ Apple Store ใหญ่ๆ ที่เขาใช้แบบฝ้าแบบเนี้ยเป็นผ้าขึงให้ตึงแล้วแบบข้างใต้เป็น LED เม็ดละเอียดเล็กเรียงกันถี่ๆเลยอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็เลยเรืองออกมาได้สม่ำเสมอเนาะ เฮ้ยดิฉันกำลังแบบรอแบบแบ็คพิงขึ้นเวทีอะไรเงี้ย
ใช่อยู่คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้อันนี้ก็คือไฟที่มองเห็นจากข้างนอกอะเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่านี่เลยไฟจากตัว LED panel ของเรา
LED panel
มันคือไล่สีอะไรเองในตัวสลับสีในตัวด้วย1แผ่นน่ะ
พี่ขออนุญาตให้เขาปรับไฟเป็นสีขาวก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้พี่รู้สึกแบบว่าหน้าเขียวขาวเขียวแดงเขียวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
หน้ามืดใช่ไหมคะหน้ามืดหน้ามืด
หน้า เหมือนเดี๋ยวสามีนึกว่าไปเที่ยวผับ
ว้าว มันมีที่มาในการใช้ตัว LED panel ยังไงบ้าง
ค่ะด้วยโจทย์ของทางลูกค้าที่อยากให้ห้องนี้เป็นห้อง pod ที่เอาไว้จัดพอดแคสต์แล้วก็มีแสดงสื่อสินค้าต่างๆนะคะ ตัวแสงที่จะมาทำให้สินค้าหรือว่าการบรรยายน่าสนใจขึ้นก็เป็นส่วนสำคัญ ก็เลยเลือกใช้ LED panel ที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลาย scene หลายโทน แล้วก็เราจะเปลี่ยนสีนี้เป็นสีนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออใช่จุดเด่นๆของในห้องเนี้ยมีอยู่2จุดที่พี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือการทำที่นั่งแบบเป็น
ค่ะ
step ขึ้นไป
อ่าค่ะ
แล้วก็โค้งแบบสอดรับกับเหมือนแบบตรงกลางเนี่ยเป็นจุดเด่นที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรถึงแบบเลือกใช้เป็นพรมมาบุ
ก็คือตัว stand นะคะลิจือ Design ให้มันเป็นทรงโค้ง เพื่อที่จะเลียนแบบตัว amphitheater ที่ให้คนนะคะมุ่งมาที่ตรงกลาง แล้วก็ที่นั่งอะค่ะจะไม่ได้ fix อาจจะ random ที่นั่งได้ หรือว่าใช้เบาะวางแล้วก็จะนั่งหนึ่งชั้น 2 คน 3 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ flexible มากกว่า ตัวพรมที่บุนะคะ บุเพื่อที่จะให้เวลาเรานั่งอะค่ะจะรู้สึกว่านุ่มสบาย
อืมนุ่มจริงๆนะโดยปกติแล้วเป็นคนแบบนั่งบนเก้าอี้แข็งๆไม่ได้เพราะว่ามันแบบว่า
อ๋อ ก้นจะด้านเนาะโอเค
<laughs>
แล้วอีกจุดหนึ่งที่พี่สนใจมากเลยคือแบบเห็นไฟไม่ได้เลยแบบตื่นตาตื่นใจมากอะไรเงี้ยคือตรงช่องส่งตัวตรงกลางเนี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่คือช่องส่งตัวเหรอ
มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันถึงแบบว่าไฟเฟยแบบโอ้โหล้ำมากเลยอ่ะเนี่ย
นึกถึงอะไรรู้ไหมเวลาที่ดูมวยหรือดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเขาก็เดินออกมาอันเนี้ย
คุณดูมวยด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ช่องส่งตัวมีไว้ทำอะไรหรอทำไมถึงเป็นไอเดียของการใช้ไฟแบบวูบวาบขนาดนี้
ตรงนี้จะเป็นจุดแสดงใช่ไหมคะแล้วตรงกลางอะค่ะ ถ้าเราให้ทาง guest ของลูกค้าเดินเข้ามาจากทางประตูธรรมดาเนี่ย
อืม
มันจะดูแบบไม่ค่อยน่าสนใจใช่
อืม ไม่เด่นใช่ไหมไม่
ธรรมดาม
ไม่เด่น
สนใจ
ากเออจริงจริง
ใช่แต่ว่าเราก็เลยเอาช่องส่งตัวมาไว้ตรงกลางของห้อง เพื่อที่เวลาส่งตัวออกมามันจะได้เป็นจุดสนใจแล้วเราก็เน้นเขาด้วยไฟ
อ๋อ
LED ที่สาดแสงขึ้นมาอีก
มันเข้ากับแบบความสนุกสนานของธีมห้องไม่พอเรายังเน้นแขกรับเชิญให้ดูแบบเป็นคนที่สำคัญนะเป็นบุคคล
อืม อ่า
ใช่
สำคัญ
เดินออกมาพร้อมเสียงเพลงแบบตึ๊ดดึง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 อย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกว่าแบบมีความหนักใจอะไรกับการตรวจงานของตรงช่องส่งตัวนี้บ้างไหมงานไฟสตริปมันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องสเปคตัวราง LED สำเร็จที่สเปคมาเลยตั้งแต่แรกจะทำให้ช่างอะค่ะทำงานง่ายกว่า ก็คือเราควรใช้ LED ที่มีปีกครอบข้างๆมากกว่า
อืม
LED ตัวรางสำเร็จที่มีแค่รางตรงกลาง
มันจะทำให้เหมือนรอยต่ออะไรมันไม่ค่อยเรียบร้อยใช่ไหมเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสายไฟใช่ไหมคะพวกหม้อแปลงอะไรพวกนี้เก็บงานได้ง่ายปกติหรืออะไร
ใต้ stand ที่นั่งเนี้ยค่ะ นอกจากจะเป็นที่นั่งแล้วข้างในยังเป็นห้องเก็บของได้
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือแบบเราได้ฟังก์ชันเพิ่มงานแบบไฟงานที่เป็นช่อง
อะค่ะ
งานระบบ
service ต่างๆงานระบบก็คือจะแอบไว้ข้างใต้ได้หมดเลยแล้วก็เข้าไป
โอ้
maintenance ได้ง่าย คือไอ้ไฟวูบวูบเนี่ยเหมือนเรามาติดตั้งเองทีละอันทีละอันอะมันไม่ได้อารมณ์นี้เลยอะมันต้องทำยังไงให้ได้แบบเรียงสวยงามแล้วก็ไฟสามารถ control ได้พอดีเมื่อกี้เห็นว่าแบบเป็นการ control จากมือถือด้วย
จะใช้เป็นทาง specialist ที่เชี่ยวชาญทางด้านไฟโดยเฉพาะเลย
อืม
อันนี้จะทำให้จบงานง่ายตรงสเปค
อืม
แล้วก็งานก็จะเรียบร้อยกว่า
อืมอ่า
อยากรู้มากเลยแล้วตรงเนี้ยค่ะเรานั่งได้ประมาณกี่คนถ้าเกิดว่าจุแม็กซ์แล้วอะ
ได้ประมาณ 50 กว่าคนค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าเยอะขึ้นน่ะเข้าห้องไม่ได้แล้วดูจากข้างนอกได้ไหมคะ
โอ้ห้า นี่ไงเดี๋ยวเราพามาเดินมาดูกัน
นะ อ่า
ตอนแรกค่ะคุณอูนที่คุณอูนแบบอู้หูอู้หู
อ่า
ข้างนอกทำไมแบบมีสี
ค่ะมีนึกว่าแบบแสงมันออกมาจากกระจกอะแบบอ่า
อ๋อ อันนี้เป็นกระจกนะที่แบบเห็นป่ะมีความฝ้าคือมันโปร่งแสงแต่ไม่ได้แบบโปร่งใสเวทีนี้ดูได้ทั้งสองด้านก็คือด้านที่เป็นตัว
อ่า
step นี้เนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านข้างนอกดูได้ยังไงคะหลินจือคะ
ค่ะ เปิดม่านค่ะเปิดม่าน
ตึงนี
อ๋อ่ เราก็แค่กดสวิตช์
เขาเรียกมันว่ากระจกไฟฟ้าก็คือเป็นกระจกนั่นแหละแต่ติดฟิล์มที่เป็นฟิล์มไฟฟ้า
ค่ะ อ
สามารถที่จะเลือกความโปร่งแสงหรือจะทึบแสงอะไรอย่างเงี้ยหรือจะแบบไม่ใช่ทึบแสงสิต้องบอกว่าโปร่งแสงได้แต่ว่าโปร่งใส
ื ม แล้วคุณโปร่งใสไหมคะ
อ๋อดิฉันโปร่งใสมากค่ะฉันไม่เคยโกงเงินบริษัทเลย อันนี้นะคะก็เลยทำให้เป็นกิมมิคที่แบบเหมือนเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานไปในตัวด้วยสวยด้วยฟังก์ชันด้วยชอบมากเลยค่ะแล้วก็จบงานได้ดีมากนะพี่เนี่ยพี่มาเดินดูแล้วพี่ก็รู้สึกว่า
แล้วก็ อ๋อ อืม
สวยแล้วอ่ะ
สนใจอยากจะออกแบบแนว futuristic แบบนี้หรือว่าเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะที่ 3BS นะคะยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ